สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมุกก็จะมาแชร์สูตร DIY แล้วก็สูตรนี้นะคะก็ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสนะคะ สูตรนี้ไม่เหมาะกับทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ ส่วนจะเป็นสูตรเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในสูตรนี้นะคะเราก็จะใช้ครีมกวนอิมค่ะสำหรับครีมกวนอิมนะคะ ก็สาวๆสมัยก่อนนะคะ นิยมใช้กันค่ะ ถ้าใครที่อยากจะทดลองใช้นะคะ ก็ได้ค่ะทุกคนสำหรับครีมกวนอิมนะคะ คนที่ผิวที่แพ้ง่ายผิวบางนะคะ ก็ควรจะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ หรือว่าก็ไม่ควรใช้นะคะ ก็ให้เราใช้ครีมกวนอิมประมาณครึ่งช้อนชา หรือว่า 1 ช้อนชาก็ได้ค่ะ หรือกะปริมาณได้ตามต้องการนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่า baby oil หรือว่าน้ำมันมะกอก 1 ช้อนชาหรือว่า 2 ช้อนชาก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาก็ช่วยทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยลดพวกจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็หากระปุกใส่นะคะ แล้วก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ค่ะทาบำรุงผิวหน้าของเราแล้วก็ลำคอนะคะ ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ช่วงตอนกลางวันเนี่ยค่ะ ใครอยากจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องไม่ลืมกันแดดค่ะ เพราะว่ากันแดดสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็สูตรเนี่ยค่ะ ก็เหมาะกับคนที่ผิวที่ไม่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่เคยใช้ครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบในสูตรนี้จริงๆนะคะ ส่วนคนที่แพ้ง่ายผิวบางก็ไม่แนะนำนะคะทุกคนสำหรับสูตรนี้นะคะก็ได้จากเว็บเว็บหนึ่งค่ะทุกคนที่มีคนนำเอามาแชร์นะคะ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆค่ะเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบในสูตรนี้ค่ะ ก็ไปทดลองทำดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ